E-FARM ลำพูน วันนี้ มี FC ของ E-FARM ของเราถามถึงไก่ดำนะฮะ นี่คือไก่ดำไชยปราการของเรานะครับ นี่ฮะแม่ไก่ยังคงมีอยู่3ตัว แล้วก็ มีพ่อ1ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่ จริงๆแล้วเก็บทุกวันนะครับวันละ3ใบ ยังคงให้ไข่อยู่3ใบนะครับ นี่ดุด้วยตัวพ่อ ดุมาก นะครับนี่เราจะมาเก็บไข่กัน นี่ตัวพ่อมันดุมากนะฮะ ชนอย่างเดียวเลย เราต้องเอา นี่ กันมัน นี่ฮะเก็บไข่ นี่ได้มาแล้ว อุ้ย ตัวพ่อมัน ดุมาก ได้มาละ มันไข่ไม่พร้อมกัน แล้วเราก็จะเอาเก็บไป นะครับ ฟักใน เครื่องฟักไข่ ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูลูกไก่ที่เราฟักได้นะครับตอนนี้โตแล้ว E-ฟาร์ม ลำพูนไก่ดำไชยปราการครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะที่ YouTube และก็ TikTok